ปูดำเนื้อครับวิธีการเช็คปูดำแน่นหรือไม่แน่นนะครับ ซื้อปูแน่นดูที่อก ขวากับอกซ้ายนะครับ สองก้อนขวาซ้ายครับแข็งกดไม่ลงโดยเฉพาะอกล่างขวาครับนี่คือถ้าแข็ง โป๊กแข็งแบบกดไม่ลงเลยนี่คือแน่น 100% ครับ นี่ครับ สำคัญอยู่ที่อกนี้ครับ แน่นไม่แน่นอยู่ที่อกนี้ครับ สีอะไรไม่เกี่ยวครับ ดูความแข็งที่หน้าอก อกขวาล่างครับ ถ้าแข็งกดไม่ลงคือ 100% ครับ ซื้อขายในปูนราคาปูแน่นครับ นี่ครับ ชัดๆครับ อกนี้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 ครับสำคัญคืออกตรงนี้ครับ ขวาล่างครับแข็งแข็งกดไม่ลง ครับอันนี้คือปูแน่น 100% ครับซื้อขายในราคาปูแน่นครับ นี่ครับตัวนี้คือปูเนื้อครับตัวอย่างปูเนื้อครับ หล่อๆกล้ามโตครับเท่ๆนะครับตัวนี้นะครับ เนื้อหวานฉ่ำครับธรรมชาติแท้ในคลองดอนสักครับวางลอบครับรับซื้อจากชาวบ้านในชุมชนครับประมงท้องถิ่นครับวางลอบครับ ปูชนิดนี้จะอยู่ในป่ากงกลางธรรมชาตินะครับ จะวางลอบในช่วงที่น้ำทะเลขึ้นครับปูจะออกหากินครับเอาลอบไปวาง แล้วก็ใส่เหยื่อไว้ครับปูก็จะเข้าไปกินเหยื่อในลอบครับก็จะติดลอบครับพอน้ำเริ่มลงก็ต้องรีบไปเก็บลอบครับนะ ปูมันก็จะกลับ ลงรู นะครับ นี่คือปูเนื้อ จากธรรมชาติแท้ในคลองดอนสักครับ นี่ครับ ตัวอย่างครับ นี่คือ ดูครับ โตๆครับ ไซส์7ขีด8ขีดครับนี่คือไซส์นี้ตะกร้านี้คือไซส์ใหญ่ครับให้ดูตัวอย่างไซส์ใหญ่ครับนี่ครับนี่ปูทองหลางครับปูขาวครับ ท้องถิ่นเรียกปูดำครับภาคกลางเรียกปูทะเลครับ ปูไข่เนี่ยจะเป็นช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับจะเป็นช่วงฤดูของปูไข่ครับ ช่วงนี้ก็ยังมีเข้ามาบ้างครับแต่ยังไม่เยอะครับปูไข่ครับ ให้ดูทุกตัวครับตัวนี้ก็ประมาณ9ขีดกับโลนะฮะตัวนี้ โอ้โหดูครับดูสีครับ ดูสีครับอกขวาครับอย่าลืมครับซื้อปูดำ คนขายบอกว่าแน่น 100% แน่นไหมเช็คเองนะครับขวาล่างครับนี่ครับ อันนี้คือ 100% ครับชัวร์ครับ แน่นๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยครับโอ้โหตะกร้านี้แบบ ใครได้กินนี่โชคดีนะครับ เนื้อปูหวานอร่อยครับ มีคุณค่าทางสารอาหารเยอะครับเบอร์ติดต่อครับ 0835146599 ครับเพจโกเคียมอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ10 ปากว่าไม่เท่ามาถึงที่ครับอยากดูปู ตัวจริงครับมาได้ที่แพครับ ดูครับ ดูขนาดครับตัวนี้น่าจะไซส์1 โลครับ ใหญ่โตจริงๆครับผม